ใช้ถังมันใหม่มาถังนึงแล้ว ไม่ต้องซื้อ
ช้าช้า
โอ้พี่ไปเกินนะ
ไวพี่ไวมาก
ไม่กระเด้งเลยอะ แต่ทีเดียว
ต้องลองครับว่ามันเป็นทุกสีไหมด้วย
เหี้ย พอขยับพอเปิดแท็บแล้วขยับมันก็กระเด้ง
อุ๊ย USS ดรอปหนึ่งกระบอก
เอา กี่โมงแล้ววะ
ตี 1:30แล้วครับเดี๋ยวผมฟาร์มนี่เสร็จจะกลับแล้วจะนอนแล้วไม่ไหวแล้ว
ผมน่าจะตี 2
เนี่ยผมเนี่ยเสร็จนอนละ
ไขยัง
โอ้โหเดียวตีหนึ่งแล้วเหรอ
ตีหนึ่งครึ่งแล้ว
ไขยัง ไขยัง ไขห้องสะดอยัง
ยังครับ ผมไม่มีกุญแจมาพี่มีปะขอหน่อยเดี๋ยว
เอา เอา
ลืมหยิบมาเมื่อกี้
หยิบอะไรไขควงอะเหรอ
ตรงห้องเนี่ยผม ใช่
ไขควงไม่มีเหรอ ครับไอ้นี่รอผมเลยบ๊อบบี้พินอะ
ใช่ ไม่มีเหมือนกันพี่ลืมหยิบมา
ข้างบนนะสำนักงานเบ้อเร่อเลยจะไม่มีอะไรเลยหรือ
เชี่ย รถผีหลอก
ยังไม่ได้ขึ้นเลย ไม่ได้